เกือบกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยมาแล้ว
จริงปะเนี่ย
จะแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
นึกว่าแม่แวะกินหนูอะจะว่าแม่ซะหน่อยว่าแม่ไม่ซื้อมาให้หนูเลย <laughs>
เขาอยากกินแบบหัวหม้อมันนิ่มๆเออ
นิ่มๆ เหมือนเขาเลย แม่หิวแล้วค่ะ แม่ทำเองแล้วแม่ไม่ไหวแล้วเลย
<laughs> เออนั่นแหละ
ยูทูบเบอร์ค่ะ ไม่สนใจ เธอคำว่ายูทูบเบอร์นี่ไม่ได้อยู่ในหัวเธอเลยนะ จะเป็นนักกินอย่างเดียวเลยนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะทำก๋วยเตี๋ยวนะครับเมื่อก่อนเราก็ซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใช่ไหมครับใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บไว้ห้องครัวมาเป็นพันปีแล้ว
ยูนหยุดก่อนได้ไหม
อะไร
มันจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเธอ เพราะฉะนั้นเธอต้องจัดการมันก่อน ดูข้างหลังดิ ถ้าเธอไม่ดึงมันออกนี่ ถ่ายอยู่มันตีหัวเธออย่างนี้สลบเลยนะ <laughs>
เหนียวขนาดนี้ไม่ใช่ตอกง่ายหรอ
โอเค พูดต่อค่ะ
เขาพูดถึงตรงไหนแล้ววะ
ทำก๋วยเตี๋ยวเจ้า
วันนี้นะครับทุกคนผมจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ จริงๆอ่ะผมก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แถวแถวเซ็นทรัลลาดพร้าว ข้างๆเซ็นทรัลลาดพร้าวมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่เลย อร่อยมากอ่ะจริงๆอ๋อ
ไปกินกับใครมาคะ ไปกินกับใครมาคะ
เป็นหลายคนอ่ะมะระโกมะม่วง
<laughs>
แตงโมแบบนู่นนี่นั่นหลายคนอ่ะแบบ
แต่น้องส้มไม่เคยนะคะ
น้องส้มเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นแล้วช่วงนี้อ่ะผมจะไปกรุงเทพไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยยังไงยังไงก็ต้องทำกินอยากกินมานานแล้วต้มน้ำอันนี้ก่อนนะต้มน้ำไก่ก่อน
ครับ โอ้โห เธอ
เยอะเหรอ
เยอะสิที่บ้านอยู่3คนจะบ้าเหรอ อุ้ยทำไมน่องไก่อันนี้มันใหญ่ใหญ่อ้วน
อันนี้ซี่โครงไก่นะครับทุกคนทำให้น้ำซุปอร่อย
ๆ ซึ่งใส่ซี่โครงเข้าไปใช่ไหมคะ ก็เต็มแล้วนะคะ น้ำห้ามใส่เยอะนะ
เอาจริงเหรอ
เธอจำไม่ได้เหรอว่ามันเดือดแล้วมันก็ข้ามไปอีกฝั่งนึงอะ
เออ
<laughs> แล้วก็เวลาทำครัวนอกบ้านก็จะดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะเททิ้งก็เทได้เลย
ตีนไก่ด้วยนะครับทุกคนตีนไก่อย่าทำให้น้ำซุปอร่อยอันนี้น้องไก่ ปีกไก่บน
โอเค
แล้วก็อันนี้ปีกไก่หลัง
โหเยอะ
วันนี้ใส่ไม่หมดนะครับทุกคนปกติผมซื้อไก่มาต้องใส่หมดจะได้พอใจใช่ไหมครับแต่วันนี้ไม่นะ
เป็นเพราะว่าหม้อเรานะคะ
เกือบกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยมาแล้วไปส่งของไปรษณีย์
จริงปะเนี่ย
จะแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
นึกว่าแม่แวะกินหนูอะจะว่าแม่ซะหน่อยว่าแม่ไม่ซื้อมาให้หนูเลย <laughs>
แต่วันนี้ผมก็ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ดีนะเพราะว่าแถวแถวบ้านเราอะผมไม่ค่อยเห็นก๋วยเตี๋ยวไก่เลยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงน้ำตก
เออต้มยำอะไร
ต้มยำอ่ะอ๋อไม่มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
เตี๋ยว เตี๋ยวไก่มะระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
สมัยก่อนแม่อยู่อ้อมน้อยนะบานเลยมันเป็นรถป๊อกป๊อกอะรู้จักไหม
อ๋อ
ไม่มันเป็นรถซาเล้งอะมาแล้วเขาจะมีอะไรเคาะเคาะป๊อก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 
เหมือนรถที่ลิงของเกาหลี
อืม
คุณ พ่อไข่อะไรนะไข่ปลาหมึกอะไรเนี่ยมีเสียงตรึงตรึงนี่ไงก็เหมือนมันใช่ไหมครับคล้ายๆกัน
เอ อ มันจะมีเอกลักษณ์ของเขาอะนะ
ได้ยินก็ได้ยินไม่ได้ยินก็ไม่ได้กิน อะไรใส่เครื่องเลยคะ
อันนี้ใบเตย
ใบเตยที่บ้านเรา
แล้วก็อันนี้ตำกระเทียม
กระเทียมตำ
รากผักชีพริกไทยดำนี่หัวไชเท้า
หัวไชเท้าใส่ให้น้ำหวาน
โอ้ขันหนาไปจ้ะลูกอันนี้ใส่ได้เหรอ
ใช่ครับรากผักชี
อันนี้ไม่ใช่รากผักชีนะ
รัดขึ้นชาย
เราใส่ทำไมอะ
ใส่ทำให้น้ำซุปหวาน
หอม
เหรอ
อ๋อลืม เครื่องนี่เครื่องต้มน้ำ
เออ
เครื่องต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
จริงๆต้องใส่ตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอคะ
ใส่ไปเลย
ไม่เป็นไรใส่ก็ต้มนานๆก็เหมือนกันนี่แหละ
รู้สึกแม่กลัวว่าจะไม่อร่อยแม่ช่วยปรุงใหญ่เลยนะ
อันหนึ่งถุงพอไหมครับเครื่องต้มน้ำ
พอค่ะ
พอนะอันนี้กินแรงนะ
พอหม้อเล็ก
ถุงใส่ไปด้วย
อันนี้อะไรนะครับซีอิ๊วดำ
ไม่ใช่ว่าอายุมากแล้วจะทำเป็นทุกอย่างนะจ๊ะบอกให้ทุกคน
แม่พูดไปก่อน
น้ำตาลใส่ตอนไหนอะ
น้ำตาลใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับใส่เลย
จริงๆต้องใส่น้ำตาลกรวดนะไม่มีน้ำตาลกรวดก็น้ำตาลปี๊บอะม
กินมดแล้วโง่ไป7 วันนะ
ดตัวโง่ไป7 วัน
วันนั้นเรากินมดเยอะเกินไปแล้วไง
ก็ถึงตะวันนี้ไงเธอ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
3
<laughs>
อะไรคุณเพิ่งจะลงไป
อร่อยนะแต่ว่าเริ่มรู้สึกแบบ ขัดนิดนึงอ่ะ
ขาดความอร่อย
Location ที่ทำก๋วยเตี๋ยวผิดพลาดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าแดดร้อนมาก
ใส่ไงวะ
ต้องย้ายมาตรงนี้
ใส่ไงวะไม่เห็นได้เลย
แม่ค่อยๆดึงค่ะ
แม่ปิดพี่ต้องปิดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้แบบเท่ากันอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
ทำเถอะ นี่ จะโชว์ทำไมวะ
แล้วก็เริ่มใส่อันนี้ด้วยอ่ะ
อะไรคะ
น้ำกระเทียมดอง
ใส่ตอนไหนอะ
ตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่กล้าไปเลย
เร็วๆค่ะตอนนี้ UV ได้ถึงผิวเธอแล้ว
มาแล้วมาแล้วแดด
<laughs> ยกไหวแล้วเธอมันหนักนะ
วางให้มันโตก่อนไงยูน
มาค่ะคุณยุ่น เป็นผู้ชายคนเดียว
ว้าว
เป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านก็อย่างนี้แหละ เธอซื้อรถไอ้นี่เหอะรถแบบ
เจอเหรอ
รถขายลูกชิ้นอ่ะเออเอาแก๊สขึ้นไป มีกระทงกระทะมีอะไรที่เก็บของกระตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะย้ายไปตรงไหนก็ขับไป
เก็บตังค์ทำบ้านใหม่ไม่ดีกว่าหรอครับถ้าทำบ้านใหม่เขาคงคิดว่าไม่ต้องย้ายไปย้ายมานะ
บ้าเหรอซื้ออันนั้นนะทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะ <laughs> ช่วงไหน
ใครจะทำอาชีพ
ช่วงไหนแบบว่าลำบากลำบากก็น่ะตลาดนัดไงวันนี้น้ำไม่ไปฝั่งนู้นนะจ๊ะไปนิดนึง
จริงๆน้ำอยู่ตรงนี้ต้องใส่ใช่ไหมครับจะดำนิดหนึ่งนะต้องชิม ได้แล้วต้มนานๆสุดท้ายได้แล้วทุกคนวันนี้ใส่ไก่เยอะใช่ไหมก็เลยแบบน้ำซุปโอเคนะเข้มข้นดี อันนี้ปกติก๋วยเตี๋ยวอ่ะน้ำซุปต้องจืดนิดหนึ่งใช่ไหมครับจะได้แบบคนปรุงรสก็ได้ไง
อืม
ถ้าแบบเข้มข้นเกินไปปรุงรสอะไรก็ไม่ได้ใช่ปะ
จ้ะ
ว้าว
ชิมจนจะอิ่มแล้วมั้ง
ว้าว ดูดิ ลวกแล้วก็แบบน้อยลงเนาะ
นั่นแหละ
น่ารักเชียวแค่จิ๊ดเดียวเอง
แล้วก็อะไรคะ
ถั่วงอกดิ
เยอะไหมคะคุณ
ก็กำมือนั่นแหละ ทำให้นิ่มนิ่มนิ่มหน่อยหน่อย
เพราะนี่ยังแข็งอยู่ค่ะ
เขาอยากกินแบบถั่วงอกมันนิ่มๆ
นิ่มๆเออเหมือนเขาเลย
ใช่อัน
ดูสวยไหมคะ
สวยสวย
แล้วไงต่อคะคุณ
ก็ตักไก่กับตักน้ำสิจ๊ะ เอาน้องด้วยนะน้องคนละหนึ่งตัวนะผมใส่สามตัว พริกป่นสอง
นี่นะคะ
ใช่ใช่
เขาเรียกน่องเล็กไม่ใช่เหรอคะ
เนาะ
ไม่ให้น่องหรอกมันปีก
ปีกปน
เออเราเรียกผิดมาตลอด
เขาใช้เท้าจริงๆอร่อยที่สุดนะเขาชอบอ่ะ
แม่หิวแล้วค่ะแม่ทำเองแล้วแม่ไม่ไหวแล้วเลย
<laughs> เออนั่นแหละ
เป็นไงบ้าง
ว้าว
ลูกกระตาไปคนละทางเลยเมื่อกี้
ทีนี้ผมเป็นนางฟ้าหรือเปล่า
นางฟ้านั้นผู้หญิงค่ะ
ว้าววันนี้อร่อยมาก
ยังไม่ได้ปรุง
เมื่อกี้คุยกับม้าเหรอ
ผมปรุงของผมเองนะ
นี่ จ้า
จ้า
จริงๆอ่ะสไตล์ของผมมาใส่พริกป่นอย่างเดียวจบนะ
อืม
แต่ว่าส้มอ่ะส่วนผมใส่ น้ำส้มนิดนึงก็อร่อยก็เลยผมก็ตามส้มถ้าสไตล์ของส้มใช่ไหมครับโอ้โหใส่น้ำตาลแบบนี้เลยเทไปเลย
อืม เขากินหวานเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยมากกว่าเดิมอ่ะอร่อยมากกว่าเดิมอ่ะ
จ้า ขอบคุณเครื่องปรุงยัง
เพิ่งรู้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะอร่อย
จ้า
ผมมาแบบกินก๋วยเตี๋ยวมา30 ปีใช่ไหมครับแต่ไม่เคย
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เคยใส่น้ำส้ม
<laughs> ไม่เคยใส่น้ำส้มเลย
ต้องหนูชอบแอบปรุงให้ยูนไง ต้องปรุงแบบให้ยูนไม่รู้ด้วยนะว่าใส่อะไรอ่ะ
ผมก็แบบทำอะไรยังเออนะส้มก็แอบปรุงนะครับแล้วก็ชิมแล้วก็อร่อยมาก
อืม
กินเส้นก่อนถ้าเส้นอร่อยก็วันนี้ everything jingle bell
โหระพานี่ขาดไม่ได้เลยนะ ต้องกินกับโหระพา
อร่อยมาก เธอดูน้องไก่นี่ดิ เห็นเปลือกปะ
อืม จ้ะล่อนเลยค่ะ
เปลือกแบบออกเลยนะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ ไม่สนใจเลย <laughs> เธอคำว่ายูทูบเบอร์นี่ไม่ได้อยู่ในหัวเธอเลยนะ จะเป็นนักกินอย่างเดียวเลยนะ
น้องอร่อยมากทุกคนดูนะครับ น้องอ่ะแบบสุกถึงแบบเห็นเปลือกเห็นเธอดูดิเธอ
นี่ เออ
ตุ๋นจนเปื่อย
มี นี่แหมเขาว่าหน่อยละโชว์ทุกอย่างเลยนะ
โอ้โหตุนเปื่อยนะครับทุกคนแล้วก็ปรุงรสดีต้มนานๆใช่ไหมครับของความอร่อยเข้าไปแบบจนถึงแบบกระดูกเลยนะ
แหมเพราะว่าหน่อยละ
ทุกคนผมก็แบบกัดกินให้ทุกคนดูนะครับอ้าว
รีวิวมะระหน่อยดิ
เธอกินไม่เป็นเหรอ
<laughs>
มาได้ใช่ไหม ถั่วงอกด้วย
ถั่วงอกค่ะไม่ใช่ถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก
หัวสั่นหัวคลอน
ที่สะบัดหน้าไม่ใช่อร่อยนะขม
ผมชอบเนี่ยหัวไชเท้าอันนี้นะครับทุกคนกินแล้วก็แบบเปื่อยมากอ่ะ
ตุ๋นจนปุ๊บนุ่ม ต้องถ่าย6 บาท
คราวหน้าผมมาทำเนื้อตุ๋นนะครับทุกคน เนื้อตุ๋นเขาอยากกินนะ
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นแต่จริงๆต้มนานกว่านี้อร่อยกว่านี้ใช่ไหมครับทุกคนแต่ต้มประมาณนี้ก็พอนะ กินก๋วยเตี๋ยวชามนึงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน
เธอ กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทำไมไม่กินมะระคะทำไมกินแค่ชิ้นเดียวอะคะ
มาระเนี่ยทำให้แบบกินของมาทำให้รสชาติเพิ่มไม่ใช่กินจนถึงแบบ มีแต่มาระอย่างเดียว
แต่มันจะไม่ครบสูตรนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไม่ใช่เหรอ กินโชว์หน่อย หวาน
ทุกคนช่วงนี้ผมก็เป็น homesick นะครับ
คิดถึงบ้าน
แม่เกาหลีก็สบายหรือเปล่า เมื่อวานคุยกับแม่แล้วก็แม่เสียงแม่ไม่เคยดีเลย
เพราะว่าแม่กินข้าวอยู่
น้องชายก็แบบ คุยแบบไม่กี่วินาทีก็ปิด
เพราะว่าสายซ้อนของแฟนโทรมา
เพื่อนก็บอกว่าเสียงเกือบจะร้องไห้
เพราะว่าเธอด่าเพื่อนเพื่อนเลยรำคาญ
อย่าหาเรื่องใส่เขาได้ไหม <laughs> เขากำลังจะแบบกำลังจะนี่อยู่ทุกคนผมรู้นะครับที่ประเทศไทยมีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างใช่ไหมครับผมก็ทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ทำแค่สองอย่างเองนะ
ทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะคะเพราะว่าร้านป้าจีมีขาย
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นนะทุกคนเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าเราซื้อหม้อมาแล้วใช่ไหมครับยังไงยังไงก็ต้องใช้นะ
เธอร้านป้าจีมี
ทุกคนโอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้เราทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ